กระเทียม 3 มัด 50 บ่ อีหล่าไปแย่มาเองบ่นี่ ซื้อมา หาบมา โอ้ ผู้สาว ผู้สาว สาวทางฝั่งลาว
ข้อยขี้คร้าน
ข้อยขี้คร้านเว้า
ข้อยขี้คร้านเว้า เดี๋ยวบ่ได้ขาย ไปนั่งอยู่แต่เช้า เพิ่นบ่ทันได้เงินพอ 200 จ้ะ
<laughs> ไข่มดขายจั่งใด ไข่มด กล่องละ 100 กล่องละ 100 สวัสดีค่ะ อ้าว บ่ได้เห็นโดน เป็นไหน ขายดีบ่
บ่ได้ขายอยู่
บ่ได้ เท่าไหร่นั่น
เป็นหยัง ให้ซื่อๆ จ้ะ
เอาบ่ให้ซื่อๆ ดอก ของขาย ไข่มดแดงกล่องจักบาทนี่
100 เดียวค่ะ
กล่องละ 100 ตู้มันอยู่ร้านไหน ร้านเทิงเลยบ่ ร้านลุง ก็เปิดสองหม่อง บ่ ขายบ่ดีว่าจั่งใด๋บ่ โอ้ มีคนหลายเนาะ อ้ายไปบ้านหยังมาเลยนะ เห็นแล้วบ่ ไปบ้านหยังมาเลย เออ จ้างไป จ้างเขาบอกไป ครับ บรรยากาศช่องตาอูครับ มาเราซอยนี่ก่อน เห็ดบด เห็ดบด ขายเห็ดบด โอ้ ไข่มดแดงออกแล้วเนี่ย ไข่มดแดง ที่นู่น เด้ลูกครึ่ง นะครับ เอฟซีไปมาลูกครึ่งนะครับเนี่ย ไข่มดขายจั่งใด ไข่มด กล่องละ 100 กล่องละ 100 ไข่มดครับผม สวัสดีค่ะ อ้าว บ่ได้เห็นโดน เป็นไหน ขายดีบ่
บ่ได้ขายอยู่
บ่ได้ขายอยู่เนาะ
มากับไผมื้อนี้
มากับหลาน หลานมานำ
มาจมอยู่ว่าเห็นโดนเนี่ย
<laughs>
มาสองคนนี่
มาสองคน อุดหนุนสาวพูดไปจักหน่อย เท่าไหร่นั่น
เป็นหยังให้ซื่อๆจ้ะ
เอาบ่ให้จะซื้อดอกของขาย
เป็นหยัง
เอาให้ค่าน้ำมันน้ำก็ได้อะ น้ำมันรถกลับบ้าน
จ้ะ
เอาถือลูก
มาบ่เห็นโดน
เนาะ บ่ค่อยได้มา พ่อสาวร้าน
แม่นนางอยู่
<laughs>
แย่กันนางเดียวเนี่ย
ครับขนมครกครับผมขนมครก เอาอยากออกกล้องบ่นี่ ที่อยากออกกล้องนะครับขายหยังล่ะขายข้าวปุ้น ข้าวปุ้น
ขายแบบวุ่นวายครับ
วุ่นวายขนาดบ่ มานี่ก่อนนะครับ มานี่บนขายหยังเนาะนี่ผักหวาน ผักหวานขายยังไงแม่30 บาท 3 ถุง 50 บาท
50 บาท
เดี๋ยวจังอ้อมมา เดี๋ยวขอถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวจะลบมานะเราฟังนี่ก่อนครับ โอ้มีแต่คนขายไข่มดแดง ไข่มดแดงกองเจ้าบาทนี่
ร้อยเดียวค่ะ
กองละ100โอ้พอเอาอยู่ครับนี่ กองละ100 100เดียว ตั้งผีประเทศยังเนี่ยโคตรหลายเด้อ ตั้งมีขายไข่มดแดง ผักหวานนะครับ ผักหวาน
65 65 พัน
ผักหวานขายเป็นกำ กำ10 บาทมั้งกำ10 บาท20 บาท ไป ทางนี้ดู <coughs> ดูทางนี้ก่อน <coughs> อันนี้ก็ไข่มดแดงครับมีหลายหลานแห่งกัน หวายครับหวาย จีโน่นจีโน่น หวายจีโน่นครับ ครับ แท็กซี่ทางไหนครับมาส่งตู้ครับช่วงนี้ผักหวานไข่มดแดงนะครับ หลายแล้วครับช่วงนี้ โอ้ช่วงนี้ โอ้ยเอียน กระป๋อมเอียน มาทางนี้ต่อ มาทางนี้ต่อ จีนูนมันคือหลายในช่วงนี้ จีนูนนะครับนี่มาส่องตะอูบูดครับจีนูนไข่มดแดง มีผู้แนวนะครับ พูดหลายอย่างว่าได แม่มันก็ขายไข่มดแดงครับ กับบรรยากาศตลาดนัดช่องตาอูครับ อันนี้อยู่โซนตลาดครับนี่ โซนตลาดครับ ตลาดขายอาหาร ของถิ่นนะครับ อาหารอีสาน ไข่มดแดง ผักหวานส่วนใหญ่นะครับ ที่นู่น ส่วนนี้อึ่งมาท่านมีครับอึ่งมาท่านมีหวาย
เส้นคำประกันมันจะง่าย เส้นคำประกันเนี่ยพี่นาเฮียนซ้ำเห็น
นะครับ
เส้นเฮียนพอบาท
โอ้ไข่มดแดง เดี๋ยวขาเมื่อซื้อไข่มดแดงกับผักหวาน กลับไปแกงที่บ้าน อันนี้นะขายจังไหนครับ มัด
20 บาทจ้า
มัด20 บาท มัด20 บาท นี่คือต่างกันแท้อีหล่ะ สามารถ50บ่ อีหล่าไปแย่มาเองบ่นี่ ซื้อมาหามา โอ้ ผู้สาวผู้สาว สาวทางฝั่งลาว หาซอยไปซื้อเนี่ย3 กรัม 50มันบ่ <coughs> เวลาไอ้3 กรัม เอา3 กรัมแล้วไข่มดแดงขายจังไหน เอาก้อง50นั่น เป็นเท่าไหร่ร้อยพอดีเนาะ อุดหนุนน้อง
ไข่50เนาะสิแถมให้
ครับผม
50 บาทแล้วเนาะ
โอเค
แถมให้
จ้าอยู่ตัวเนาะมาบ่อยอยู่ด้วยเนาะ แถมครับแม่ค้าแถมให้แม่ค้าใจดีครับผม พี่เจยมาฝากตัวเป็นเขยลาวด้วยนี่ลูกชาย <laughs> เขยลาวเขยลาว อ่ะถือดู ขอบคุณครับ เอาร้านนี้แม่ค้าเพิ่นแถมเด้อนี่
ค่ะเอากล้องไหน
แถมกันแถม โอ้อันนี้คนบ้านเฮาตัวนี้ น้องพิมพ์ มาขายฮอดพี่บ่ มาฟังนี่ต่อครับ นี่นะครับ อนาคตเขยลาวของเรานะครับนี่ <laughs> มากับหลาน หลาน สวัสดีครับผม ครับ เอาไปขายแกะหอม กระเทียม ขายโลเท่าใดเนาะ โล 50 บาท โล 50 บาท แม่ค้าครับ ถ่ายเอาแม่ค้าสักหน่อย เดี๋ยวจั่งสิมาอุดหนุนเด้อ ทางนี้ต่อครับ ครับ ช่องตาอูนะครับ อยู่ที่ตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ บ้านหนองแสงเจริญพัฒนาครับ ส่วนทางพู้นนะครับ ทางพู้นนั่นไปทางบ้านเหียง ฝั่งลาวนะครับ ฝั่ง สปป. ลาวครับ ครับ เบิ่งบรรยากาศร้านค้าทางพุ้นนะครับ ผมเคยไปแล้วนะครับ พี่น้องกดเข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะครับ ฝั่งลาว
นี่ ทางนี้เหมือนแบบเหมือนในญี่ปุ่นเลยอะ ถนนเดียว มีแต่
ไหนอะ
แค่เหมือนทางญี่ปุ่นลงไปอะ
อันนี้เหรอ บ้านเราแคบกว่านี้อีก บ้านเขาถนนกว้างกว่านี้
ที่เขาขับรถลงไปแล้วมี
ใช่
ซากุระ อะไรนะ ต้นไม้ซากุระลงมา
อันนี้เป็นท่ารถสิเมือครับนี่ เบิ่งทางนี้ต่อ
เอามาจอด
โอ้ รถซาเล้ง รถซาเล้งหลาย มีแต่รถซาเล้ง อันนี้ร้านค้า ร้านค้าเพิ่นขายผัก โอ้ ฮ้อนบ่ มานั่งอยู่ในฮ่มนี่ ครับ บรรยากาศช่องตาอูครับผม บรรยากาศช่องตาอู อยู่ทางบ้านหนองแสงเจริญพัฒนา ตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ผู้ใดมีเวลาครับ วันหยุด ก็ลองแวะมาเบิ่งกันนะครับ ช่วงนี้ก็มีไข่มดแดง จีนูน ผักหวานนะครับ หลาย แล้วก็หวายครับ ข้างหมู่ข้างในตลาดครับ ข้างในตลาด โอ้ ร้านขายน้ำขายเผอครับนี่ ครับโซนนี้โซนตลาดครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในตลาดก่อน เข้าไปตลาดโซนนี้นะครับ อันนี้ซื้อหยังเนาะคนหลายเด้
ไม่น้ำตัวหมูตัวเมีย ขายก็คือเอากองไหนก็เอาตังค์ยื่นให้เขาแล้วเขาก็เอาใส่ถุงให้
ไปมาทางนี้ดู ฮ้อนบ่ดูดน้ำ <laughs> มื้อนี้ได้หยังมาขายล่ะ ได้หวาย มาทางนี้ต่อครับขัวหมกบกหมักบก โอ้หวัดดีครับแม่ขายดีป่ะครับช่วงนี้ ปลาสร้อยบ่เอามาแต่บ้านเฮาบ่ นี่นะครับแม่เพิ่นขาย
อันนี้ปลายังเนาะครับ
ปลาหยังเนาะครับปลาสร้อยครับ เอาพรีเซนต์หน่อย พรีเซนต์หน่อย นำเสนอหน่อย ขายหยัง
ขายข้าวเม่า ข้อยขี้คร้าน
ข้อยขี้คร้านเว้า
ข้อยขี้คร้านเว้า เดี๋ยวบ่ได้ขาย ไปนั่งอยู่แต่เช้า เพิ่นบ่ทันได้เงินพอ 200 จ้ะ
แม่นอยู่บ่ ปกติขาย เห็นขายดีอยู่เด้
ไหลเบาดี เบาดี บ่ได้ขาย
อุดหนุน อุดหนุนสาวร้านเขาหน่อย ขายจังไหนท่าน
ขายเท่าไหร่
ว่าหันเพิ่นอันสาวพุทธก็ให้อยู่ ให้เงินเพิ่นไปล่ะ
สาวพุทธไปไสล่ะ โอ้ สาวพุทธให้เขา เออ เอ้ย พุทธแล้วอยู่ใน
เออ อยู่ข้างในเพิ่น ขายจังไหน ขายจังไหน
ขายโลละ 100 จ้า
โลละ 120
100 เดียว
โลละ 100
แม่นค่ะ
โอ้
100 หนึ่ง
เอาบ่พอโลได้บ่ล่ะ
บ่พอโลก็ขาย สาวน้อยอยู่พุ่น มื้อนี้นั่งแยกกัน มื้อนี้มันบ่มีหม่องนั่ง
บ่ สาวน้อยอยู่ไส
สาวน้อย
โอ้ พุ่นน่ะบ่ ฮะ ไอ้จะเอาจักเท่าไหร่ดี อันนี้เท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่อันนี้นี่
บ่รู้เลยซ้ำนั่น
2 ขีดอยู่บ่ นี่นี่ พอ 2 ขีดอยู่บ่
กูว่าได้ไว้สอง
บ่
กูได้ให้บ่
เออ
กูแล้วขายดีแล้วสิเบิดแล้วบ่อยู่ไหน แล้วสิเบิดแล้วบ่
เอากินน้ำบ่ล่ะ เอาน้ำหยังบ่ มีแล้ว
ดอกจ้า
เอานี่ซะ
เอาจักบาท
เอาเท่าไหร่ดี
เอาเท่าไหร่ก็ได้ เดี๋ยวข้อยสิซื้อมาให้ดอก
เอาซะ 20 บาทได้บ่
เรียกว่า 20 บาท
20 บาท นะ
ลืมให้เด้อ
เอาถือลูก
ฮะ
Thank you.
ขอบคุณจ้า
เอ้า เอามาหยัง ออกไปอีก 20 บาทให้ ไป 30 บาท เพื่อให้ล่ะ เพื่อให้กับเพื่อเงินให้ ถ่ายคลิปถ่ายไปทำมาได้ซื้อกันจ่อยวันนี้เนาะ
มันบ่ได้ขายอ่ะ เออ นั่งอยู่ซื่อ
บ่ได้ก็ได้ขาย
ไปหาสาวหน่อยแน่ สาวหน่อยอยู่
เดี๋ยวแวะไปหาเพิ่นอยู่ ล่ะขายหยัง ขายหมัว นี่ใส่ล่ะ รอบหน้า เทื่อหน้า เทื่อหน้าจังสิมาอุดหนุน <laughs> ดีครับ ไปร้านทางนี้ต่อลูก บรรยากาศช่องตาอู อำเภอบุณฑริกครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ หมากบวบ หมากบก เดี๋ยวไปซื้อกะหล่ำร้านนี้ก่อน เอากะหล่ำบ่มีวะมื้อนี้วะ เอามื้อนี้บ่ได้กะหล่ำมาบ่ครับ
ให้โย
เอา ใจพ่อมาน้องแสงอีกบ่
เออ
เพิ่นมาซื้อประจำ เพราะว่าเพิ่นฟ้าซื้อ2ถุงเพิ่นว่า หาซาเล้งให้แน่นะ ปกติเพิ่น มาซื้อจังไหนล่ะ
กะหล่ำมันตัวนี้มัน12 โลมัน120
120
มันถือโลละ10 บาท
บ่ เอา2ถุงเป็น240
นะ มันบ่เห็นเพิ่นมาแต่มันรถนั่น
ของไผเหรอวะ เอาส่ง
ได้
ของเพิ่นบ่
ขายราคานั่นอยู่บ่สิลดให้เพิ่นอยู่บ่ ว่าราคานั่นเลยบ่ ซื้อกะหล่ำ2ถุง
140บ่เฮ้ย
ถุงละ120บ่
203บ่ได้บ่
เอาให้เพิ่นซะ
นะ
เพิ่นฟ้า
เราซื้อประจำ
ฝากเงินมาให้ ฝากมา200ซั่นตัว บ่พอค่าวินจ่อย
บ่ อันนั้น กูเที่ยวก็ขาย100ตัว
บ่
เออเขาเป็นเครื่อง400บางตอน 100มันนี้มันมีตัวนั้นก็ได้บอกกันว่า12 โลนะ
ครับ
อันนี้ก็เด้อ เอาร้านไปนั่งตอนจะหา
โอ้คนมาซองตูหลายขนาด พี่น้องทางฝั่งไทยครับเนี่ย ฝั่งไทยเพิ่นมาเที่ยวนะครับ สาวเด็กหน่อยมาทุกเพศทุกวัยครับ เอาเขาเอากะหล่ำเขาหนีแล้วบ่หนึ่ง กะหล่ำเขาเอาหนีแล้วบ่ บ่ได้สร้างเอาสร้างมันแล้วเนาะ เมื่อตัวเปล่าตัวเนาะ
แจ้งตำรวจเอา แม่เห็นเพิ่นก็เพิ่นบอกให้จอด
บ้านครับวันนี้ซื้อของครับนี่ บ้านกัน